สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองอมาปุระนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศพม่า นะฮะตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับเป็นสะพานนะครับ ซึ่งทำจากไม้สักทอง ซึ่งสะพานตรงเนี้ยเสาแต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยนะครับเขาได้นำมาจากพระราชวังเก่านะแล้วก็มีทะเลสาบที่ ยาวยาวมากนะครับเป็นทะเลสาบที่ยาวมาก นะฮะแล้วก็เดินสามารถเดินข้ามไปได้ถึงฝั่งนู้นเลย นะครับ เรามาดู ต่างๆตรงนี้นะครับก็มีชาวบ้านนะครับก็นะฮะมา
ทำไมได้ยินเสียงภาษาไทย
เที่ยวไทย นะครับโอ้มีคนไทยมาเที่ยวด้วยนะ คนไทยเหมือนกันนะครับ ขายของที่ระลึกครับเรามาดูครับขายของที่ระลึก มีภาพวาดและที่สำคัญที่สุดครับ ตอนนี้นี่เรามาดูข้างบนนะครับ สโลงครับ พวกเรากันเองนะฮะกำลังสาธิตการนุ่งสโลง การนุ่งสโลงมาดูนะครับ
ครับ ใสเนาะ
นี่คุณแจ็คกี้นะครับกำลังสาธิตการนุ่งสโลงซื้อแล้วนะครับ โดยที่มีไกด์ของพม่าเป็นคนที่ สาธิตให้ดูว่าการนุ่งแบบไหนเขาบอกสโลงมีอยู่ 3 แบบนะครับ มีแบบหนาแบบบางนะฮะ แล้วก็ สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลย แบบมะพร้าว มะพร้าวแบบกระดิ่งแล้วก็แบบกล้วยนะมี 3 แบบ ไปดูสาวๆดีกว่าสาวๆพม่าดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ของแท้จะต้องหน้าตาอ่ะมันนี้ไม่ใช่ครับมันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ไม่มองแต่กล้องด้วย
ดูด้านนี้ด้านนี้นะสวยนะครับสวย
สวยอ่ะพี่จิ๋ม
แบบนี้แหละ
พี่แม่ว่า800ก็โลนะ
โอไหมคะ800โอเคโอเคไหมคะโอนะ800ผืนละ 800
เขาว่า20,000 จานครับราคาพูดราคาพูดนะ
800เนี่ย
อันนี้ค่าราคาพูด20,000จานนะครับ
ไม่ใช่คนนี้ หมายถึงผ้าค่ะผ้า
ราคาอัตราส่งเหรอมาใส่ละ
ต้นต้องซื้อ
วัดหนึ่งชุดนะครับ นี่สำหรับชุดหนึ่งนะครับ
เป็นพ่อเลี้ยงพม่าไปแล้ว
ประยุทธ์ครับประยุทธ์สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างทริปนี้
ดีครับบรรยากาศดี บรรยากาศดีเหมาะสมการท่องเที่ยว แต่ไม่เหมือนสามคนนู้นครับเขามานั่งอีกแล้วครับ
ฮะ
นั่งกันอย่างเดียวเลยครับ
นั่งจิ๊บเบียร์ครับ
นี่ไปดู ตรงนี้ก็เป็นคนที่นะครับไม่ข้ามเรือไม่นั่งเรือก็จะมา นั่งเล่นนะครับ จะเห็นนายกผมครับ นายกผม นายกสมาคมสทนเรานะฮะ โดบกระทิงแดงนายกยุทธ สุดยอดนะครับ
บางอาโม่ลงเดียวล่ะ